ขออภัยนะคะ ขออภัยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยเมื่อกี้เนาะ อ่ะ ไล่ของเดือนตุลาคมค่ะลูก ตุลาคมตั้งแต่วันที่ห้าใช่ไหม ไปอยู่ตั้งแต่วันศุกร์ที่ห้า แสดงว่าเรานับวันที่ห้าด้วยนะคะ ไปถึง สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด อ่า ตุลาคมมี สามสิบเอ็ด วันนะคะ ต่อไปเดือนอะไร พฤศ จิ กายน อ่า วันที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เขาอยู่จนถึงวันที่สี่ ดังนั้นเรานับวันที่สี่ด้วย นับซิมีทั้งหมดกี่วัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด อืม ตอบแล้ว เท่าไหร่คะ สามสิบเอ็ด วัน นั่นเอง เพราะเขาอยู่ตั้งแต่วันศุกร์วันที่ห้า ดังนั้นเรานับวันที่ห้าด้วย จนถึงวันที่สี่ ก็นับวันที่สี่ด้วยนะคะ ถ้าไล่แบบนี้ก็จะเห็นชัดเจน ถ้าจริงๆแล้วถ้าเราใช้วิธีการนับถอยหลังก็คือนับตั้งแต่วันที่ห้าถึงสามสิบเอ็ด จริงๆมีสามสิบเอ็ดลบออกห้าวัน ลบออกสี่วันใช่ไหมคะ เหลือกี่วันก็นำมาบวกกัน แต่ถ้านับแบบนี้ยังไงก็ชัวร์ ถ้านับแบบนี้ยังไงก็ชัวร์ ตอบแล้ว สามสิบเอ็ด วัน แค่นี้เอง วันข้อที่สองค่ะ แก้วเป็นนักฟุตบอลต้องเก็บตัวซ้อมตะก่อน สิบห้า วัน ก่อน สิบห้า วัน เพื่อลงแข่ง จริงในวันรุ่งขึ้น ซึ่งวันที่แข่งคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนา ยี่สิบเอ็ด มีนา หนูก็ทำไมนับถอยหลังไป สิบห้า วัน เจอวันที่เท่าไหร่ก็ต่อจบแค่นี้เองค่ะ อ่ะ ข้อสองกับข้อสามคอยให้เด็กๆฝึกทำเองนะคะ ข้อสองกับข้อสาม ฝึกทำเอง ต้องขออภัยคลิปมีการหลุดไปนิดนึง คอยขออนุญาตส่งเป็นสองคลิปนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ